เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะ เออวันนี้ก็โอ้ยนะครับนะ กับเรื่องเงิน สองพัน เรื่องแม่นางเอกให้ให้พ่อ แล้วก็ไปแบ่งให้แม่คนละพัน <laughs> เออ อีงอก็ยังออกมาพูดเอายังมาเป็นประเด็นให้มันได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เขาจะให้ตรงไหนก็ถือว่าเขาให้ไหมล่ะนะ อืมนะครับเนาะ ถือว่าเขาให้ไหมล่ะเขาจะให้ตรงไหนมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะนะ เออนะ แต่ตัวมึงเคยให้พ่อมึงไหม เคยโทรมาหาพ่อมึงไหมคนที่พูดนี่นะฮะ เออ พ่อแก่ๆแล้ว ที่นั่งคอยหา คอยแล้วเฝ้าคอย คอยลูกจะกลับมา ตะวันลับ ลับไปไม่เห็นมา เออยานไม่มา ไม่มาหาพ่อนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วมึงทำตัวดีแค่ไหน อ่าถึงจะมาพูดให้เขา นะ มึงเคยหยิบยื่นเคยให้พ่อมึงไหม เออ ขายที่ดินไปแล้ว ขายมรดกไปแล้ว เออ ขายสมบัติมาตรฐานที่พ่อแบ่งให้ แล้วไปขาย เอาไปซื้อซี่แตกหมดแล้ว แล้วไม่หัวซาไม่ใจดีเลยตอนนี้นะ เออ ฮะบอกอ้วนดูในแชทอะไรพี่เขา <laughs> พี่ชลดาสวัสดีครับนะคุณดอนเนาะคุณสมเกียรติพี่อ่าตะวันสวัสดีครับนะ เออแล้วมึงเคยให้ไหม มึงเคยให้ไหม แล้วลูกนอกไส้มึงเคยให้ไหมเขาจะให้ตรงไหนก็ถือว่าเขาให้ไหมล่ะ อ่าเจ้าหมูอ้วนสวัสดีครับนะ แล้วว่าถือว่าเขาให้ไหมล่ะ ไม่ว่าเขาจะไม่ถูกหรือถูกเขาก็ให้ตลอด ตอนเขาถูกเยอะ เขาให้เป็นหมื่นเลยเขาให้แบ่งคนละห้าพันเลยเห็นไหมล่ะ ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา นะครับ อันนี้แหละครับนะ ชีวิตเขาถึงเจริญรุ่งเรือง แต่ลูกมึง เข้าออกบ้านเข้าในซอยวันละแปดรอบในนิทานเรื่องนี้ ซื้อแกงให้แม่ถุงเดียว พูดทั้งปีทั้งชาติ <laughs> ว้าวแม่มันเมื่อปีมาชาติ นี่นะคะครอบครัวนรกค่ะครอบครัวนรกอย่างนั้นครอบครัวนรกอย่างนี้ค่ะเอา นี่นะคะ ถ้าเราซื้อให้แล้วนะคะ ขอให้น้ามันกินด้วยค่ะ นะ เราก็ไม่อยากซื้อให้ค่ะ นะ บุญคุณทดแทนหมดแล้วค่ะ นะ อืม บุญคุณทดแทนหมดแล้วตอบแทนหมดแล้วค่ะ เอามีเวลาหมดเวลาพร้อมน้ำตี โอ้ย กูก็เฮากูก็ได้ยินเนาะ อ่า อันนี้แหละครับ ความแตกต่างมันมันมันเห็นได้ชัดเจนเลย มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะ เขาจะให้ที่ไหนก็ถือว่าเขาให้ไหมล่ะเขาให้ ให้อะไรด้วยความเต็มใจ ไม่ว่าจะเจอที่ไหนอ้าว ถ้าไม่เจอที่บ้านนู่น เจอที่สกลหรือเจอที่ไหนก็แล้วแต่ เอาพ่อกูวะ เขายังคิดถึงว่าเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ เอาเห็นดูใส่กระยาเอาพ่อกู เอาเงินให้เลย เห็นไหมล่ะ อ่าเขายังมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ ไม่ใช่เหมือนคนบางคน ลืมพระคุณไม่เห็นหัวพ่อหัวแม่ อ่าใช่ไหมล่ะครับนะ อ่าหรือเขาไม่ให้ตรงนั้นเขาจะมาให้ที่บ้านก็เป็นไปได้ นะพี่น้อง เอฟ ซี เอองวดก่อนเขายังให้คนละห้าพันได้ไหมล่ะ ลูกก็ออกมาดิ้นตาย เดี๋ยวนะ เขาใช้เงินมึงหมดแล้วเขาก็ลืมมึงนะ อันนั้นล่ะครับ จะออกมาพูดทำไมล่ะ จะออกมาพูดทำไมล่ะ อืม ก็มาแซะเขาอีกทีนี้ เออ เห็นไหมตอนเขาถูกหวยนั่นนะนะ เงินที่ให้ไป ทีนี้ปุ๊บ ไอ้น้ามันก็พาแม่มันไปหาหมอใช่ไหมล่ะ นะ อืม เหมือนอะไรให้พ่อแม่ แล้วแต่พ่อแม่จะไปใช้อะไรใช่ไหมล่ะ เออเขาก็รู้อยู่พ่อแม่แก่แล้ว ต้องใช้จ่าย เออ ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรหรอก เวลาเจ็บป่วยล่ะ ใช่ไหมล่ะ ไปหาหมอหาอะไรใช่ไหมล่ะ นะ เออ หรือว่าเขาให้ เขาไม่ไม่ได้ดูแลเขาอยู่ไกลแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ไอ้น้ำมันอยู่ใกล้ มันก็พาไป ถึงมันจะไม่ได้ออกเงินออกอะไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ้าวเงินค่าน้ำมูกน้ำมันมันใช่ไหมล่ะ นะ เออ มันก็ยังมีน้ำใจพาไป แต่มึงพาไป โอ้ยครับ เป็นบุญเป็นคุณ พาพ่อแม่ไปหาหมอ โอ้ กูก็ไม่เคยได้ยินเนาะ <laughs> ลูกภาษาอะไรจะมาพูดให้คนฟัง นี่นะคะ มีแต่หนูคนเดียวค่ะพาแม่ไปหาหมอค่ะ นะ เอา สิมาเว้าเฮ็ดหยัง จะมาพูดเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะ เจ้าของเฮ็ดเจ้าของก็ได้แต่ว่า บุญกุศล เออใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพ่อแม่ทางสามี อ่าทางของพ่อพระเอกพ่อแม่ของพ่อพระเอก หรือพ่อแม่ของตัวเอง ซื้อให้เท่ากันหมดนะ เออ ถ้าไม่ซื้อ อ้าว แพงแต่ไฟนี่เนาะไฟนั่นบ่แพง เอาอีกละบัดนี้อ้าวเขาก็ซื้อให้เท่ากัน ไปที่พระธาตุพนมบัดนี้เอา แม่นางเอกก็ซื้อบัดนี้น้ำอ้อยก็ซื้อเท่ากันทีนี้ เออซื้อเท่ากันไปฝากเท่ากัน แต่กูเห็นแบบนั้น แต่กูเห็น เขาไม่ได้ให้ตัวด้วยตัวเขาเองแต่เขาก็ฝากคนมาให้พ่อแม่เขา เออนะ ได้ไหมล่ะ อืม ถ้าเขาไปให้ตัวเองด้วยตัวเองโอ้ยสิดินตายกับอีกไปหาเพื่อนตายก็คัก <laughs> ตายก็คักบัดนี้เออนั่นไงครับ แต่มึง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่มึงหรือพ่อแม่สามีมึงมึงไม่เคยไปเหยียบเลย ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวก่อนเกิดเรื่องเกิดราวด้วยซ้ำ แล้วมันก็แตกต่างกันล่ะครับทีนี้ อืม นี่นะคะ อืม มันไม่ตั้งใจที่จะให้หรอกค่ะถ้าไปไปหามันไม่ก็ไม่ให้หรอกค่ะนะ เอา ก็จะให้จุใส่เขาให้แต่ว่าแม่นบ่ล่ะ เออหรือเขาอาจจะไม่ได้ไป หรือเขาไม่ได้ไม่ได้ให้ตรงนั้นหรือเขาก็จะฝากคนให้ก็ได้ใช่ไหมล่ะโอ้ยอีห่ามึง นะครับเนาะ เขามีจิตใจที่จะให้ใช่ไหมล่ะ อืม แม่นบ่ล่ะโอ้ยแต่แม่นคักเนาะมึงเนาะ <laughs> เออดูตัวเองก่อนนะไปดูแลพ่อตัวเองก่อนไหมล่ะนะที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ นะตอบแทนบ้างบุญคุณพ่อแม่นั่นนะอย่านั่งเต็งแตดอยู่บนโซฟานะ เออ โทรไปหาบ้างนะ อืม นะครับ ทำกับพ่อกับแม่ให้มันดีก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำกับคนอื่นนะ น้อยเฮ็ดกับผู้อื่นนะเอานาแล้วครับบัดพ่อแม่เจ้าของบ่ดูแลบัดนี้ ไปจักจักปีสิบปีเศร้าปีบ่เคยโทรมาเงินก็ไม่เคยให้นี่ โอ้ยขนาดเป็นลูกผู้หญิงนั่นน่ะ นี่ละคุณขนาดไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันกับแม่ลูกนอกไส้แหละครับในนิทานเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย นะ อืม นะครับ ถ้าคนเราเนาะที่จะให้ หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีข้อแม้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออไม่ต้องโทร ขับรถผ่าน อืมทางออก <coughs> ใช่ไหมล่ะ หรือเขาไม่เจอหรือเขาฝากให้คนอื่นให้ก็ได้ใช่ไหมล่ะหรือของกินของใช้ของอะไรก็แล้วแต่เขาก็ฝาก ให้ยูทูบเบอร์หรือคนที่อยู่ใกล้เคียงให้ก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะ เออพ่อไม่ดูแลยังมาสอนคนอื่นอีกโอ้ยใช่ สองแม่ลูกเหมือนกันเป๊ะอ้าวเหมือนกันเป๊ะแหละครับถ้าจะเป็นแม่เป็นลูกกันตีครับ สินเสมอกันเคมีตรงกันก็ได้เป็นแม่เป็นลูกกันแหละบัด เออนะ พี่คิมมี่สวัสดีครับ